ารย์ก็ได้เล่าไปแล้วในหนังสือราษฎรธิปไตยที่อาจารย์อ่านไปช่วงต้นนะครับ อาจจะชวนอาจารย์ เล่าถึงความสำคัญของอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญหรือที่บางคนเรียกว่าอนุสาวรีย์ปราบกบฏก็แล้วแต่จะเรียกกันไปเนี่ย มันสำคัญยังไงแล้วก็อาจารย์ได้ไปเห็นเหตุการณ์อะไรสำคัญที่วันนี้เดี๋ยวผมจะชวนคุยต่อไป
ก็อนุสาวรีย์ปราบกบฏนะฮะหรือว่าอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญอนุสาวรีย์หลักสี่นะอนุสาวรีย์เดียวกันนะ ก็ที่ตั้งก็คือตั้งอยู่บริเวณหลักสี่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์ สถานีรถไฟฟ้าวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะฮะก็อนุสาวรีย์อันนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับ อนุสรณ์สถานในการสร้าง สำหรับเป็นสถานที่รำลึกถึง บุคคล นะฮะฝ่ายรัฐบาลคือทหารตำรวจ 17 นายที่เสียชีวิตในการปราบกบฏบวรเดชในเดือนตุลาคมปี 2476 ซึ่งก็ประกอบพิธีกรรมในการเปิดนะฮะในเดือนตุลาคมวันที่ 15 ตุลาคมปี 2479 แล้วก็อนุสาวรีย์
รัฐบาลจอมพลปใช่ไหมฮะ
ยุคพญาพหล
อ๋อพญาพหล
ครับ
แต่ว่าจอมพลปก็มีบทบาทสำคัญใน
ก็มีบทบาทนะฮะแล้วก็อนุสาวรีย์เนี่ยในช่วงยุคสมัยคณะราษฎรก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของระบอบใหม่ นะฮะก่อนที่จะมีการสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ การราชดำเนินด้วยนะฮะแล้วก็มีการประกอบพิธีกรรมวางพวงมาลาทุกปีในวันที่ 14 ตุลาในฐานะที่เป็นวันที่มันมีการรบขั้นแตกหักแล้วก็ทำให้นายทหารฝั่งคณะราษฎรเนี่ยเสียชีวิตที่บางเขนนะฮะทุกวันที่ 14 ตุลาก็คือจะมีการวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์แห่งนี้ แล้วก็อนุสาวรีย์แห่งนี้เนี่ยเอาจริงก็เป็นอนุสาวรีย์ที่ ค่อนข้างน่าสงสารพอสมควรเพราะว่าหลังจากที่คณะราษฎรหมดอำนาจก็คือถูกปล่อยปละละเลยอะไรกันไปแต่ มันก็ยังมีความสำคัญในฐานะที่เป็นอนุสรณ์หรือว่าเป็น ปาร์คย่อมๆของพื้นที่บางเขนอำเภอบางเขนในช่วงเวลานั้นแต่แล้วก็ตามเนี่ยเมื่อการจราจรมันหนาแน่นมากขึ้นเริ่มรถติดมากขึ้นกรุงเทพขยายถนนอะไรต่างๆมากขึ้นอนุสาวรีย์เนี่ยซึ่งแต่เดิมเคยอยู่บริเวณคล้ายๆกับเป็นพลาซ่าใหญ่โตมากก็คือค่อยๆถูกตัด ถนนไปชิดถนนมากขึ้นจากเดิมก็คือ เป็นเหมือนกับอยู่บริเวณลานกว้างมีน้ำพุใหญ่โตมโหฬารมากแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นแยกแล้วก็ทำมาเป็นวงเวียนอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็วันดีคืนดีก็เห็นว่าอ้าวรถมันติดเพราะฉะนั้น กรมทางหลวงก็อยากจะสร้างทางยกระดับเพราะฉะนั้นก็ย้ายอนุสาวรีย์ไปขยับไปนิดนึงไปทางสน.บางเขนนะฮะอันนี้คือการย้ายครั้งที่หนึ่งนะ
ผมจำได้ว่าเคยมีรถตำรวจไปจอดอยู่บนลานคือถ้าไม่รู้จริงๆนี่ไม่รู้ว่าเป็นอนุสาวรีย์เลยมันดูแปลกๆ
ใช่ มันเป็นอนุสาวรีย์ที่น่าสงสารมากมันก็ย้ายไปครั้งแรกก็คือย้ายเพื่อที่จะหลบทางยกระดับจากแจ้งวัฒนะไปทางมีนบุรี
สามแยก
นะฮะ
สะพานสามแยก
อันนั้นและหลังจากนั้นเนี่ย อนุสาวรีย์อันนี้มันก็น่าสงสารเข้าไปอีกเพราะว่าในด้านหนึ่งก็คือวันดีคืนดีทางราชการก็คือขุดอุโมงค์เลย ข้ามแยกนะฮะก็คือไม่ต้องผ่านวงเวียนละ
อืม
ขุดอุโมงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ขับรถบนถนนพหลโยธิน คุณจะลอดอุโมงค์ก่อนจะเห็นอนุสาวรีย์ซะอีก
อืม
แล้ว ในเมื่อมันมีการสร้างอะไรต่างๆมากขึ้นการเข้าถึงอนุสาวรีย์พวกนี้เนี่ยมันก็ยากขึ้นเวลาจะข้ามถนนไปดูอนุสาวรีย์เนี่ยโอ้โหยากมากดีไม่ดีโดนรถชนก่อนนะฮะ
รถไฟฟ้าด้วย
อืม
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่มีการสร้างรถไฟฟ้าซึ่งตอนสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือมันมีการทำ เกี่ยวกับเรื่องของการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ในด้านหนึ่งเนี่ยก็มี กรมศิลป์แล้วก็มีชุมชนอะไรต่างๆมีกทมอะไรพวกนี้เนี่ยเข้าไป ให้ความเห็นอะไรต่างๆแล้วก็มีมติเห็นชอบว่ามันต้องมีการย้ายอนุสาวรีย์ไปที่อื่นเพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันอยู่บริเวณที่จะมีการโครงการในการสร้างสถานีรถไฟฟ้าพอดีนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีมติเห็นชอบในการย้ายอนุสาวรีย์ ในปี 2559 นะฮะก็มีการย้ายอนุสาวรีย์เลยเนี่ยก็คือมาจากบริเวณกลางวงเวียนไปขยับไปทาง ฝั่ง ฝั่งราชภัฏพระนครนะฮะฝั่งทางด้าน ขยับไปทางแจ้งวัฒนะนะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็อยู่ได้สักประมาณอีกไม่กี่ปีจนกระทั่งประมาณปลายปีเดือนธันวาคมปี
วัน <laughs> จำไม่ได้
2561 ก็จะมีการ ย้ายอีกรอบแต่ย้ายรอบนี้เนี่ยมันไม่ได้ย้ายเพื่อมันไม่มีการประกาศล่วงหน้าย้ายแบบเงียบๆเชียบๆย้ายแบบ
ปีใหม่ไหมช่วงนั้น
อะไรอะต้องเรียกว่าอะไรอะย้ายแบบเหมือนกับขนของโจรอะไรอย่างนั้นนะ
เออเออ น่าจะช่วงปีใหม่หรืออะไรอย่างนั้น
ช่วงวันหยุดยาว
ช่วงวันหยุดยาวอะครับเอออืม
ซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือย้ายแล้วไม่รู้ที่มาที่ไปเราไม่รู้ว่า เอาจริงอนุสาวรีย์ปัจจุบันเนี่ยหายไปได้ยังไงแต่อนุสาวรีย์ขนาดสูงประมาณตึก3 ชั้น
สามชั้นใช่ไหมเออ
อยู่ๆมันหายไปโดยใช้เครนขนาดใหญ่แล้วพวกนี้ซึ่งเอาจริงแล้วคือมันก็หายไปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ว่ามันเป็นยังไง
ซึ่งวัน
ซึ่งปัจจุบันที่ตั้งอนุสาวรีย์ก็เป็นสนามหญ้าโง่ๆที่
ครับ
อืม
ไม่มีฟังก์ชันอะไร
อืม
ครับ เข้าใจว่าอาจารย์อยู่ในบริเวณนั้นด้วยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปแต่ว่าเปิดแค่คลิปเดียวพอนะครับเปิดคลิปเดียวพอ
ก็ สำหรับคลิปที่ถ่ายครับเป็นการย้ายอนุสาวรีย์รอบแรก ไม่ใช่สิรอบที่2ตอนที่ย้ายลงรถไฟฟ้า
อ๋ออันนี้ยังไม่ใช่รอบที่
รอบ
ตอนที่หาย
ที่ 3ไม่ใช่รอบที่3ถ่ายไม่ได้ตำรวจมาจับผมก่อน
เดี๋ยวไปลองอันนี้ดูอันนี้รอบสองก่อนนะครับ
เออ
ครับผมเอาคลิปเดียวก็พอ
เป็นอีกคลิปดีไหม
อีกคลิป
อีกคลิป
ผมมันจะเซฟเอาประมาณ3 อัน
เป็นอีกคลิปดีกว่าตอนยกเครนนะครับใช่ครับ อันนี้ เป็นภาพการ ไม่ใช่อีกคลิปหนึ่ง
เดือนไหนอันสุดท้าย
อันสุดท้ายครับใช่
เราเซฟเอาแค่ 3อัน
อันนี้เป็นที่ตั้งเดิมนะกลางวงเวียนนะฮะ คืออันนี้เนี่ยมันเป็นการย้ายตอนที่มีการเคลื่อนย้ายอนุสาวรีย์เพื่อไปอีกมุมหนึ่งนะฮะ
เราก็มาหาเองใช่ไหม
ก็
แต่รู้ว่าย้าย
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็เริ่มดำเนินการย้ายเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่ม
ไม่ได้ย้ายไม่ได้
ของเดือนพฤศจิกายนปี 2559 แล้วก็ไปเสร็จเนี่ยในเช้าวันรุ่งขึ้น ในวันถัดมานะฮะ
ครั้งนี้ย้ายยังไม่หายถูกไหมฮะ
ย้ายไม่หายย้ายแล้วมีการบูรณะนะฮะแล้วก็การย้ายเนี่ยก็คือมีพูดได้ง่ายคือเอาแท่นเหล็กเนี่ยคล้ายๆกับเป็นการดามไว้อนุสาวรีย์แล้วก็เอาส่วนพานที่เป็นพานรัฐธรรมนูญเนี่ยแยกออกเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งตัวพานรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเนื้อสำริดในขณะที่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะ ก็การย้ายเนี่ยก็มีตำรวจอำนวยความสะดวกพร้อมๆกับบรรดา ช่างนะฮะแล้วก็บรรดาวิศวกรอะไรต่างๆของอิตาเลียนไทยที่เป็นเจ้าของ เป็นผู้รับเหมาทำรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะฮะ
ซึ่งครั้งนั้นยืนถ่ายได้ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาก็ไม่อกี้ยังถ่ายตำรวจได้เลย แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีสื่อ หลายๆช่องเนี่ยก็คือมาทำข่าวด้วยนะฮะ ผมก็ไปรอตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มแล้วก็ยาวเลยจนถึงประมาณตี 2ก็กลับแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเคเดี๋ยวอาจจะพอแค่นี้แล้วกันเพราะเวลาค่อนข้างล่วงเลยนะครับ
ครับ ก็วิธีการย้ายเนี่ยก็คือยกจากบริเวณที่ตั้งชั่วคราวเนี่ยขึ้น รถเทรลเลอร์แล้วก็ค่อยๆวิ่งไปแล้วก็ไปยกอีก
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ครับ
ครับ
แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยแหละเพราะว่ามันต้องมีการย้าย รถเครนนะฮะ
ผมเข้าใจผิดตอนแรกที่ได้รูปแล้วนึกว่าเป็นครั้งสุดท้ายแต่ว่ายังอ่ะ
ไม่ อันนี้ปี 59
งั้ นอาจจะเล่าสั้นๆนะอาจารย์เพราะว่าค่อนข้างล่วงเลยมาพอสมควรแล้ว
ส่วนปี 61
ครับ
ก็ย้ายหาย ซึ่งย้ายหายเนี่ยก็ทำงุบงิบงิบนะฮะ ก็ตอน ผมก็ทราบข่าวเพราะว่าในด้านหนึ่งมันมีหนังสือพิมพ์ออนไลน์ก็คือตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ ประชาชาติลงข่าวว่าจะมีการย้ายอนุสาวรีย์เนี่ยแล้วไปตั้งที่ใหม่ที่หนองบอน ผมก็รู้แล้วอ่ะมันน่าจะย้ายเพราะว่ามันมีก่อนหน้านี้เนี่ยผมผ่านอนุสาวรีย์ทุกวันเพราะว่ามันต้องขับรถไปทำงานที่ออฟฟิศที่เกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีการกั้นแผงบังตาอะไรบางอย่างแล้วก็ตั้ง คล้ายๆกับอะไรอะแผ่นเมทัลชีทขนาดใหญ่นะล้อมรอบอนุสาวรีย์ซึ่งในส่วนนี้ก็อ่ะกูว่าไม่รอดแล้ว
ดูดูทรงเรื่องออกแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ เตรียมกล้องถ่ายภาพอะไรพวกนี้เตรียมพร้อมเลยชาร์จแบตอะไรเตรียมพร้อมนะฮะแล้วก็ไปถึงประมาณ 2-3 ทุ่มนะฮะหลังจากนั้นก็ไปรอแป๊บหนึ่งแล้วก็ มี คนที่ไปยืนอยู่ใกล้ๆก็มีรวมผมเนี่ยประมาณ8คนแต่สุดท้ายแล้วโดน ทหารนอกเครื่องแบบ มาถามว่ามาทำอะไรก็จะถ่ายรูปอะไรพวกนี้ก็ปกติแล้วตอนนั้นก็ไม่มีพรกฉุกเฉินแล้วด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้ว
ตอนนั้นปีไหนนะอาจารย์5 6 6 6 61เข้าใจว่ายังมี3/58มั้งไอ้คำสั่งหัวหน้าคสช.น่าจะยังอยู่
ปี61 แต่ตอนนั้นให้ อะไรอ่ะ ไม่มีปัญอะไรอ่ะชุมนุมเกิน5 คนอ่ะ หมดแล้วนะ
ยังอยู่อาจารย์เข้าใจว่ามันไปปลดล็อกช่วงก่อนเลือกตั้งนิดหน่อยมั้ง
หรอ เอาหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะไปปลดล็อกช่วงก่อนเลือกตั้งเท่านั้น
โอ้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คือก็มีทหารนอกเครื่องแบบ2 คนก่อน
อืม
มาคุยด้วย เราก็บอกว่าเราผิดอะไรเราผิดกฎหมายข้อไหนอะไรพวกนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าต้อง คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะพูดง่ายๆ
อืม
สุดท้ายแล้วเขาก็ งั้นคุยกับตำรวจแล้วกันสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีผู้กำกับสน.บางเขนนะผมก็ยังจำชื่อได้เลยนะฮะก็มาเชิญตัวเข้าไปในป้อมแล้วหลังจากนั้นก็ให้ลบข้อมูล มือถือ ข้อมูลอะไรแต่จริงๆแล้วผมก็กู้ได้อะ
คือโดนบังคับให้ลบ
โดนให้ลบ
ขอให้ลบภาพในมือถืออะไร
ใช่แล้วก็ขอ ให้อยู่ที่นั่นน่ะจนกว่าจะมีการเคลื่อนย้ายเสร็จ ซึ่งผมก็งงๆเหมือนกันอ้าว
พิทักษ์รัฐธรรมนูญ หรือว่าเรียกว่าปราบ
มาใช้อำนาจอะไรในการที่มาควบคุมตัวอะไรอย่างเงี้ย
ปฎา
ก็เสียดายเนาะไม่มี material มาสอน
ไม่มีแล้วก็ไม่รู้ว่าไปไหนด้วยถ้าเกิดอยู่ในปรากฏการณ์ถ้าเกิดอยู่ใน
อืม
บรรยากาศหรือว่าบริบททางการเมืองปกติก็จะรู้ว่าผมมาคงขับรถตามไปแน่ เนาะ
ครับ
เพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวครับ อาจจะคำถามสุดท้ายก่อนจะไปคำถามสุดท้ายที่จะให้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าคำถามสุดท้ายของอาจารย์ศรัณยูในช่วงนี้ก็คือว่า ความรู้สึก ตอนที่ถูกคุมตัวแล้วก็ได้เห็นอนุสาวรีย์มันถูกย้ายเนี่ยตอนนั้นรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
รู้สึกโกรธ โมโห เอาจริงผม โกรธจนแบบกูหิวข้าวเลย
โกรธจนหิวเออน่าสนใจ
โกรธ โกรธมากแล้วเอาจริงคืออยู่ในนั้นมันไม่มีอะไรทำอ่ะนึกออกไหม
ครับ
แล้วตั้งกี่ชั่วโมง
นานไหมกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
โอ้โห
กี่ชั่วโมง
นานมากจนถึงประมาณ
เช้าปะไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึงก็ตีอะไรผมจำไม่ได้แล้วจำเวลาไม่ได้แต่ก็นั่นแหละก็โกรธอะโมโหอะเอาวะกูต้องเขียนอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งใน ความโมโหมากๆที่มันแสดงออกชัดเจนเลยนั่นน่ะราษฎรธิปไตยนะฮะ
เออ
ดูปกสินั่นเอง
ในเรื่องใหญ่
เป็นรูปเงาใช่ไหมครึ่งหนึ่งมีเงาไออนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ ก็ขอบอกกเลยว่าอ่ะงั้นขอหน้าปกเป็นอันนี้แล้วกันเหมือนอยู่ในเงามืดอะไรบางอย่าง
ครับ
ที่โดนอุ้มหาย
ครับผมโอเคเดี๋ยว
ใน เรื่องแย่ๆก็ยังมีเรื่องดีนะ
มา เบรกสั้นๆเอาสิ่งที่เราเห็นอาจารย์สิทธาแต่งตัวมาเนี่ยจัดเต็มมากเลยเล่าให้ฟังหน่อยคอสตูมที่อาจารย์แต่งมาวันนี้นี่เป็นอะไรครับผม
หนังสือ ก็ ทหาร2475เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเสริมอาจารย์สันยูนิดนึงเพราะว่า
ครับ
ไม่ใช่เคสที่ตอน